ค่ะ
ครับผม
พี่ออยต้องเป็นสาย beauty อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงก็คือเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วเราก็แบบวัยเลขสี่แล้วเราก็ชอบเป็นคนเป็นอะไรย้ำอายุตัวเอง <laughs> ก็คือดูแล เต็มความสามารถดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากจะแบบว่าให้ดูอ่อนกว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพอมันมีลูกแล้วบางทีมัน ก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง
แล้วมีเวลาให้เราด้วย
อ๋อ
ใช่
อันนี้ฟ้องผ่านสื่อ
ใช่
ผ่านสื่อเลยเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่เคยได้อาจจะเคยได้ยินสัมภาษณ์ว่าแบบออยจะเป็นคนล้างเครื่องสำอางให้ทุกวันนี้ก็คือไม่มีแล้ว
เขาจะเป็นคนเช็ดให้ตลอดครับวันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองที่บอก
ต้องดูแลตัวเอง
ซึ่งก็จะเห็นพี่บีมคอยนัวเนียพี่ออยตลอดเวลาในไลฟ์เพราะว่าแบบหาโอกาสยาก
ก็คือมัน ใช่คือเขาแค่ดูแลตัวเองกับดูแลลูกก็เขาก็แบบ
อืม
ไม่ไหวแล้วเนอะ
เออ
เราก็แต่ว่าเรายังคิดถึง moment แบบอย่างนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอทำไมก่อนนอนเห็นหลับก่อนตลอด
ครับ อ้าวที่รักโอ้โหดูกี่ไมค์เนี่ย
เอาละ
เออ ขอเวลาไหมคะพี่บีม
จริงจริงๆก็แต่ก่อนก็มีนะตอนที่เขายังแบบยังไม่ได้ท้อง ก็
อืม
ถึงดูแลลูกอยู่เขาก็ทำให้นะครับตลอดแต่ว่าพอท้องแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากให้เขาได้มีโอกาสได้พักผ่อนมั่งอย่างบางทีแบบ
อืม
เช็ดเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเราก็เช็ดเองได้แล้ว <laughs>
อื ม
ตัดเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเดี๋ยวนี้ก็จะแบบ ไม่ค่อยกวนเขาเท่าไหร่ครับผม
จริงเหรอเธอแอบไปตัดเองด้วยเหรอ
เราก็ดูแลพยายามดูแลตัวเองไงเราก็จะไม่พยายามที่รักตัดเล็บให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่าที่ผ่านมาพี่ออยเป็นคนตัดเล็บให้พี่บีม
แต่ว่าก็ยังตัด ใช่ ทุกครั้งคือถ้าสมมติว่าเล็บเขาเริ่มยาวบางทีแบบออยลืมสังเกตอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอเล็บเขาเริ่มยาวเขาก็จะทวงแล้วว่าตัดเล็บ
เราจะบอกว่าโอ้โหตอนนี้เล็บยาวเป็นลิงแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่เล็บมือเล็บเท้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆตอนนี้ก็ยาวเป็นลิงแล้วนะที่รัก
โอ้จริงด้วย ออยก็จะเป็นคนดูแล
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราตัดเองที่รัก
ใช่เอาเลย
โอ้โหผมก็ไม่ได้ถึงขนาดมนุษย์โคมันยอง ไม่ก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการตัดเล็บไม่ถึงขนาดนั้น
เออ เดี๋ยวมันจะชนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มันก็มีบ้างอ่ะโอเคตัดมือซ้ายมันอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ใช่ไหมเออมันก็ต้องหัดนะครับไม่โอ้พี่พูดเหมือนแบบ
อืม
อันเนี้ยแต่ลูกตอนเนี้ยน้องออกมาสองคนยังไม่มีเวลาแล้วถ้าออกมาอีกสองเป็นสี่นี่คือจะยังไงคะเตรียม
เออ ก็อย่างนี้แหละฮะเราก็ไปถูๆไถๆไปอย่างนี้
<laughs> ใช่ก็คิดว่าเพราะว่ากว่าคนเล็กจะออกคนโตก็น่าจะโตกว่านี้แล้วเข้าโรงเรียน่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆเราก็พยายามสอนให้เขาแบบฝึกช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช และ และ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีคนช่วยแหละครับมันถึงจังหวะนั้นก็ต้องมีคนช่วย
ใช่
กับตอนนี้ที่แบบเป็นคุณแม่ลูกสี่แล้วเป็นไงบ้างคะพี่ออยกับท้องนี้
ค่ะ ท้องนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยเพราะว่าไหนจะแบบดูแลสองคนโตแล้วไหนก็แบบมีทำงานด้วยอะไรเงี้ยทุกวันมันเลยผ่านไปเร็วมากแป๊บๆนี่5 เดือนแล้ว
แต่เธอสวยขึ้น
เออ
เอ้ย
เพราะงั้นก็คือ
แต่เธอสวยขึ้นที่รักจริงๆ
ลูกสาวใช่ไหมคะ
ก็คือความเป็นลูกสาวก็เลยจะ
เพราะว่ามีเชื้อของผมอยู่ในร่างกายตอนนี้
เขาจะพูดอย่างนี้ตลอด ได้แบบเชื้อเขาอยู่ในตัวเราเราก็เลยดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนนี้แบบพี่ๆเขาพูดถึงน้องแบบมาจับท้องมาคุยกับน้องอะไรยังไงบ้างไหม
มีก็คือเราก็จะสอนบอกเขาตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะแบบไปรับคนเล็กกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอรับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาให้เราอุ้มไม่ได้แล้วพอท้องเราเริ่มโตเนี่ยมันก็จะแบบทำให้เขาสังเกตเห็นแล้วว่าแม่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราก็จะ relate กับนิทานที่เราเคยเล่าให้เขาฟังว่าเขาก็เคยเป็นอย่างนี้นะเคยอยู่ในท้องแล้วท้องเราก็จะใหญ่ๆๆขึ้นแล้วก็เดี๋ยวออกมาเป็น
อ่า
baby เราก็จะชวนเขาแบบมาจุ๊บน้องไหมเนี่ยน้องบอกคิดถึงพี่ทีนะคิดถึงน้องพีนะหรือว่าแบบน้องรักนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามเหมือนแบบคุยแทนคนในท้องคุยกับพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ได้รักกัน
ใช่ ใช่แล้วก็เหมือนกับให้เขารู้ว่านี่เป็นน้องเขานะให้เหมือนมีความผูกพันแล้วเขาก็จะมาจุ๊บท้องบ้างหรือว่าบางทีเราก็จะถามว่ารักน้องไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบรัก baby อะไรเงี้ยเราก็บอก baby ก็บอกรักนะรักพี่ทีกันพี่ทีนะ
อย่างน้องพีก่อนอันนี้เขาเป็นน้องไงคะเดี๋ยวเขาจะเป็นพี่แล้วเขามีความเป็นพี่อะไรออกมาให้เห็นบ้างหรือยัง
อะไรเงี้ย ก็ยังนะ
ยังนะยังไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นแต่ผมว่า
เออ
น้องพีน่าจะแบบ
ปรับได้
แสดงออกแบบคือออกมาชัดเจนมากกว่าครับเพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบสนใจสิ่งรอบข้าง
อืม อ่า
แล้วถ้าเผื่อมีอะไรใหม่ๆเขาน่าจะสนใจได้ง่ายกว่าวิ่ธีเขาจะค่อนข้างอยู่กับตัวเองนิดนึง
ใช ใช่เขาจะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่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  ใช่ใช่
ตอนนี้ได้เลิกคลอดหรือยังคะ
ยังเลย
มีได้ช่วงเดือนเฉยๆเพราะว่านี่ 5 เดือน่ก็น่าอีกประมาณ3-4
ใช
ประมาณเดือน
เดือนเงี้ยใช่
ตุลา
ใช่ปลายปีใช่ค่ะ
สิ้นปี
สิ่งที่คิดหนักคือชื่อได้หรือยังคะ
โอ้ยชื่อคือกลุ้มใจมากเลยอ่ะ
ยากมากนี่คือแบบถามคนไปทั่วเลยอะว่าแบบ พอมีไอเดียไหม
เออเอามาสักคำหนึ่งก็ยังดีเราจะไปต่อถูกอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็ยากเพราะว่าตอนที่ของสองคนแรกเนี่ย
เออ
เราก็เอาชื่อพ่อก็คือชื่อบีมอะค่ะกวีเนี่ยเป็นตัวตั้งใช่ไหมเราก็เลยได้ทีกับพีมาทีนี้พอมาคนที่สองปุ๊บเราก็แบบอ้าวแล้วเอาชื่อแม่เป็นตัวตั้งเหรอแล้วมันจะต้องมีทองหรือทำไหมหรืออะไรเงี้ยเหมือนกรอบมันแคบมาลงมาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าความเป็นพี่น้องเราก็อยากจะให้เขาเหมือนมีคำที่มันเหมือนกันอยู่ในชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วก็บางคนก็บอกว่าฉีกไปเลย
เออ
เออแบบก็ไม่ต้องสนใจเลยว่าพี่ชื่ออะไรก็คือน้องก็แบบอ่ะไป
มันจะชื่ออะไร น้องก็อาจจะออกมาเป็นแบบฝรั่ง
อีก category หนึ่งไปเลยอะไรอย่างงี้
ไปเลย
อ่า
แต่เป็นลูกสาวนะคะ
เป็นลูกสาวใช่ไหม
<laughs> อืมเอาเธอถาม <laughs> เป็นลูกสาวใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คืออันนี้คือคำถามหรือเปล่าคำถามเป็นคำถาม
ไม่แบบคำถามว่าเป็นลูกสาวก็ต้องแบบคิดชื่อแบบเผื่อน้องโต
อ๋อ
อ๋อใช่
หรือ
อ๋อใช
สวยๆหรืออะไรอย่าง
คือก็แบบ
่
คือจริงๆอย่างทีพีเนี่ยผมก็ พยายาม จะเลือกชื่อมาที่แบบว่าเราคิดว่าแบบ
ไปชื่ออื่น
ที่คิดว่าดีแต่ไม่เคยผ่านเลย
เออ
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเผื่ออีกสองคนนี้เราก็คงจะปล่อย
เออ
แบบปล่อยนิ่งละ
อ่า
เออ
เพราะว่าถึงเสนออะไรไปก็คงจะไม่ได้รับการแอ p พูฟอยู่ดี
เห็นมีแบบเปิดให้แฟนๆได้เสนอชื่มาด้วยมีติดใจบ้างไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่
ก็มีบ้างนะก็มีบ้างแบบว่าแต่ว่าเราก็ติ๊กติ๊กไว้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะนี่เขาคนนี้คือเขาเป็นขามูไงเขาก็ต้องเอาไปบวกว่าเฮ้ยนี่เกิดวันที่เท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้อีก
ก็มีก็มีค่ะ ใช่ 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 สุดท้ายมันก็ต้องไปดูว่าเขาจะคลอดวันไหนมันก็จะมีตัวกาลกินีมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือเราก็ดูไปถึงตรงนั้นด้วยไงมันก็เลยยาก
พยัญชนะสระอะไรใช้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย อ่า ใช่ครับ
หรือเราจะให้พี่ชายเขาช่วยเลือกให้พี่ชายช่วย
ใช่
ถ้าพี่ชายช่วยเลือกมันก็จะตอนนี้ก็จะเป็นรถทรัคหรือว่าอาจจะเป็นไดโน่อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เข้า
ตั้งมา อาจจะถามพี่บีรู้สึกยังเวลาให้ลูกดูคลิปเราอ่ะแล้วลูกบอกว่าพ่อไม่หล่อเลยอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วลูกก็คว่ำ iPad ลงอ่ะเรารู้สึกยังไง
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชื่นชอบการ์ตูนอย่างนี้หรือเปล่า เขาอาจจะแบบกำลังอินกับสิ่งอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาแหละเด็กๆนะ
<laughs>
แต่ดูหน้าพี่บีมดูกังวล
ฮะ <laughs> มันก็น่ารัก
แอบจึกไหมตอนที่ลูกพูดแอบจึก
ไม่นะผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากกว่าครับ
แล้วเขาคว่ำ iPad เลยนะ
ถามถึง
<laughs> ดูหงุดหงิดใช่ไหม นิดนึง
ถามถึงแบบน้องพีมักจะมีมีมออกมาให้ชาวโซเชียลได้เอาไปแบบเลียนแบบกันเยอะ
เออ
ก็รู้สึกแบบแปลกใจเหมือนกันครับเพราะว่าตอนช่วงเด็กๆอ่ะเขาจะเป็นแบบว่าเด็กที่ค่อนข้างนิ่ง แบบว่า
อืม
ฟังเฉยๆแล้วก็จะตาแป๋วมองอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ
จริง จะมีแอบยิ้มบ้างแต่ว่าไม่มี
ใช่
react เท่าพิธีตอนเด็กๆพิธีเขาจะแบบเอิร์กอาร์กกว่าใช
alert กว่า
เออ่ แต่ว่าเรารู้นะเราคิดว่าแบบที่เขาเด็กๆอ่ะเพราะว่าเขายังพูดไม่ได้ใช่ป่ะแต่ว่าเขาคิดตามเหมือนแบบหัวในหัวเขามีอะไรบางอย่างแต่เขาไม่สามารถแบบพูด
เก็บข้อมูล
อ่า
ออกมาได้เขายังไม่ได้เรียนรู้วิธีการพูดไง
ได้แค่ยิ้มมุมปาก
ใช่แต่พอโตปุ๊บเขามีคำศัพท์อยู่ในหัวเขาเขาพูดออกมาได้เขาก็พูดเขาก็เสนอความคิดอะไรที่เขาคิดอยู่ออกมา
ใช่
อย่างพ่อแม่เองก็เซอร์ไพรส์กับคำพูดเขาไหมคะบางที
ใช่ใช่ค่ะ
มากๆคือเอาจริงๆก็คือแบบงงมาก
ใช่
อย่างคำไหนบางที่แบบอยู่ๆเอ้าคำลูกมาจาก
บางที
เขาจะชอบใช้คำเชื่อมอย่างแบบคำว่าเมื่อกี้นี้นะน้องพีหรือว่าแบบ
ไหนเลย
เมื่อตะกี้อย่างเงี้ยนะครับว่าเมื่อตะกี้
เออเมื่อตะกี้นี้หรือว่าบางทีก็จะพูดคำที่แบบ คำที่ผู้ใหญ่พูดอ่ะ
คือมันบางทีแบบ คำก็เป็นคำปกติแหละที่เราพูดกันแต่ว่าเขามีเหตุผลคือเขามีเหตุมีผลนะครับเขาพูดประโยคนี้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาเลยเอามาพูดอะไรเงี้ยซึ่งบางทีแบบว่าเราก็งงสำหรับเด็ก2
เออ
ขวบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบก็
เออ
advance เหมือนกันอะไร
ใช
อย่างไปช่วยต่อนรถติดนี่คือเข้าไอ้นี่มากเลยช่วงสถานการณ์
เงี้ย อ่ะก็เข้า
เอออันนั้นเราก็ไม่คิด
อยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมา
ใช่คือเขานั่งรถเนี่ยเขาจะไม่ชอบรถติดเลยเวลารถติดเนี่ยเขาจะพูดว่าไปไปเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไปไม่ได้รถมันติดอยู่ไฟแดงเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าอ๋อไฟแดงคือรถต้องหยุด
อืม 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 อ่า
แต่ไฟแดงก็คือไม่ชอบเขาก็จะบอกถ้าไฟแดงเขาก็จะไปเข็นรถเลย
ใช่เดี๋ยวเขาจะไปช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช
เว่ลาเห็นคนแบบว่าไปทำต่อใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นรู้สึกไงบ้างคะแบบกับมีมลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆก็งงค่ะแรกๆก็งงว่าแบบเอ๊ะเขาไปทำอย่างนี้มันแบบได้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอมันนานๆเข้าก็ยอมรับว่ามันก็ชินแล้วมันก็กลายเป็นแบบมันก็มีคลิปน่ารักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ มันก็มี ส่วนใหญ่เป็นคลิปน่ารักนะครับผม่
ใช
แล้ว คือเขาจะมีวิธีการแบบใส่เพลงอะไรอ่ะซึ่งแบบเราแบบฮะ
เหมือนขยี้เนาะเหมือนขยี้ให้มันแบบเออ
ทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยให้มันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราโอเค
แอบ save เก็บไว้เขาดูตอนโตไหมคะว่าลูกเคย
โอเซฟ
เสียไม่ไหวตอนนี้มือถือแม่ก็เต็ม
<chuckles>
<chuckles>
คือเขาจะมีทุกวันจริงอ่ะบางทีแบบว่าอย่างนี้ขับรถมาอะไรเงี้ยเขาก็พูดคือบางทีเราก็ลืมไปแล้วบางทีเขาชี้ไปในน้ำเราก็บอกว่าดูปลาสิปลาแต่คือมันเป็นแบบขวดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช
มันมี moment แบบน่ารักน่ารักเยอะมาก
่ หรือว่าแบบเมื่อวันก่อนเราตั้งศาลพระภูมิใช่ไหมคะแล้วนี้ก็มีแบบถวายปลาช่อนอะไรเงี้ยแล้วปลาช่อนเขาตัวสีดำเนาะ
อืม อ่า อ่า
ลูกก็บอกว่าปลาช่อนเขาไม่อาบน้ำดูสิตัวดำเลยอะไรเงี้ย
เออซึ่งแบบ
เจ้าเจ้าตกใจ
ไม่อาบน้ำเลยตัวดำเนาะโอ้
เออไม่อาบน้ำตัวดำเลย
งง
พระภูมิตกใจหรือยังคะ
อะไรนะคะ
พระภูมิตกใจหรือยัง
<laughs>
เขาภูมิจะเทือ
<laughs>
สงสัย <chuckles>
เรื่องเข้าโรงเรียนตอนนี้เตรียมหรือยังคะ
จริงๆก็มีคิดอยู่นะครับว่าอยากจะให้เรียนที่ไหนอะไรเงี้ยเอ่อแต่ว่าก็เตรียมแหละผมก็ถามเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ย
ใช กลัวลูกตกรอบ
เราต้องเตรียมตัวยังไงใช่ตัวกลัวลูกแบบว่าไม่ทันคนอื่นเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แยกให้เข้าตอนกี่ขวบครับ
ครับ 3 ขวบแหละครับ
3 ขวบ
อนุบาลหนึ่งเพราะว่าจริงๆเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะให้เขาไปก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามันด้วยสถานการณ์ด้วยแบบตรงนี้มันยุคจริงๆก็ยังโควิดอยู่นะแล้วดูจากแบบหลานๆที่ไปอ่ะก็คือเขาก็ติดไข้หวัดติดอะไรกลับมาก็แบบว่า
ใช่ ใช่
โหแล้วเวลาเด็กติดหรือเป็นแบบเป็นไข้เป็นหวัดทีนึงนี่มันแบบ
เออมันงานใหญ่แล้วของเราสองคนไงพอเป็นปุ๊บมันจะเป็นคู่นะคะแล้วก็พอมันเป็นเรื่องโควิดบางทีเด็กก็อาจจะแบบเทอมนึงอาจจะไปเรียนอยู่แค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็คือต้องพักไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ใช่ เออ แล้วก็เลยแบบเดี๋ยวลอง
แล้วเรามีเวลาอยู่กับเขาอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้รีบ
ใช่
คุณพ่อต้องเร่งปั๊มเงินขนาดไหนคะคูณสองเดี๋ยวจะมีคูณสี่ออกมา
ก็พยายามอยู่ฮะเนี่ยก็มารับงาน
<laughs>
<laughs>
<chuckles> และอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครั่บผม
ใช
เดี๋ยวจะปิดจ็อบแค่สี่ใช่ไหมคะ
โอ้โห จริงเหรอ
เผื่อเราจะลงกินเนสบุ๊กไง
4 คนนี้ก็ถือว่าแบบเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าในวงการบันเทิงนี่มัน
<laughs>
เออ
มีสี่คน
เกินกว่าสี่
มี 4 คนเหรอ
มีเยอะแยะ
เออเยอะ
เออแสดงว่าแบบคุณแม่อยากได้
มีคนนี้เขาสู้
ได้อีกไหมคะ
อยากได้อีกใช่ไหมพี่ออย
ไหวไหมล่ะ
พอผ่านช่วงแพ้ท้องมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็พอได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะ พี่อ้อยอยากมีสักกี่คนดีคะ
คือจริงๆ ตอนนี้เราก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวอ่อนยังเหลืออยู่
อ๋อ
แต่ว่าด้วยความที่เราก็คือเป็นแบบคน เขาเรียกอะไรเป็นคนชอบ เก็บอ่ะเขาเรียกชอบสะสมมันจะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนอะคือเอาเป็นพวกแบบเสียดายของอ่ะ
ลูกที่รักไม่ใช่แบบ
อ๋อ
คือเหมือนแบบอย่างท้องนี้จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องสองอะไรอย่าง
<chuckles> เออ
สะสมตัว
งี้ไงแต่พอแบบเขาเหลือมาเยอะใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็มีโอกาสเกิดเนอะถ้าเราจะทิ้งเขาไว้มันก็
โอ้ยเออ
เออ
สงสาร
เสียดาย
ครับ
เออมันเหมือนสงสารไง
เสียดายบ้างเสียดายบ้างลูก
<laughs>
ไม่เป็นไร
สงสารอะไรเงี้ยก็เลยแบบเต็มที่ก็คือสองแหละ
อ่า
เออ
แต่ก็อาจจะมีโอกาส
ถ้าไหวถ้าไหว
โอ้โหแต่คือถ้าสมมติว่าถึงตอนนั้นพร้อมแล้วร่างอาจจะไม่ได้แล้วเพราะว่าก็อายุเราก็ไปเรื่อยๆเนาะ
คิดถึงเงินด้วยที่รักคิดถึงเงินด้วย เงินเลี้ยงเด็กกันยังจนเลย
คือปกติฝ่ายหญิงจะเป็นคนกลัว แต่พี่ออยคือไม่แบบว่ายังได้อยู่
เออ
อืมกลัวว่าจะตายก่อนลูกโตมากกว่า
ผมอยากเป็นเพื่อนกับเขาไปแบบจนแบบว่าหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่ค่ะ
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ